ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ให้ฟังในเรื่องผู้ไม่หลงเอาสิ่งอื่นมาเป็นแก่น จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ สิบสอง หน้าที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้มีแก่นแล้ว ตัดเอาแก่นถือไปด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้ว ก็กล่าวว่า ท่านผู้เจริญคนนี้ ช่างรู้จักแก่น รู้จักกระพี้ รู้จักเปลือกสด รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก รู้จักใบ อ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่า ผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่ มีแก่นแล้ว ก็ตัดเอาแก่น ถือไป ด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักสำเร็จประโยชน์เป็นแท้ดังนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่โอกาสที่จะเป็นได้ คือข้อที่ภิกขุนั้นจะพึงเสื่อมคลายจาก อสมยวิมุตติอันนั้นได้เลย ภิกขุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีลาภสักการะ และเสียงเยินยอเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีล เป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยสมาธิ เป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ภิกขุทั้งหลาย ก็เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบอันใด มีอยู่ พรหมจรรย์นี้ มีเจโตวิมุตตินั่นแหละ เป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย มีเจโตวิมุตตินั่นแหละ เป็นแก่นสาร มีเจโตวิมุตตินั่นแหละ เป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์